เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่าน และตอนนี้ผมก็อยู่กับเกม Minecraft อดีตเซิร์ฟอโนฮ่าฮ่าฮ่านี่นะฮะ ซึ่งที่เหตุผลที่ผมบอกว่าอดีต เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟนี้เนี่ย ทางเขามีปัญหาเรื่องของระบบนะฮะ ทำให้ไม่สามารถเปิดเซิร์ฟนี้เป็นปกติได้ ซึ่งแปลว่าเป็นเซิร์ฟออนไลน์ได้ แล้วตอนนี้ผมก็ไปขอไฟล์เข้ามาไฟล์เจ้าแม็กมาเพื่อที่จะเอามาอัด ครั้งสุดท้ายของเซิร์ฟตัวนี้พี่ก็และพี่ก็จะเก็บดินแดนแห่งนี้ไว้เป็นตำนาน <laughs> อ่าละแล้วตอนนี้พี่ก็จะพาทุกคนไปเดินทัวร์กันว่าในช่วงเวลาสุดท้ายนี้ มีใครได้สร้างอะไรเอาไว้บ้าง เรามาดูกันเลย อ่า อันนี้เดี๋ยวผมมีเพื่อนคนนี้ด้วยคนนี้ เป็นหมาน้อย อ่าตามมาเร็ว นี่ครับ บ้านผมพิทิกเฮาส์ <laughs> ก็ยังเหมือนเดิมนะฮะทุกอย่าง มีกระตุกเล็กน้อย เอาละแล้วตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูดูบ้านของแต่ละคน ซึ่งอันไหนที่ ไม่มีใครสร้างอะไรใหม่ๆ พี่ก็จะไม่เดินดูแล้วกัน อ่าละส่วนอันนี้ประมาณว่าหลังจากที่พี่ทำคลิปเขาที่แล้วเนี่ย เหมือนกับว่าชาวเมืองแห่งนี้มีการเทิดทูนพี่มากเหลือเกิน ซึ่งจริงๆพี่ก็รู้สึกว่ามันเกินไปนิดหน่อยฮะ ถือดอกบัวด้วย ก็ทิ้งไป อ่ะ นี่ฮะ ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะบูชายันใครอะไรหรือเปล่า เห็นเอาปัก ทอด <laughs> ตกแขน พอมาดูใกล้ๆ อ้าว มอนนิเมนต์พิทิก อนุสาวรีย์กูนี่หว่า แสดงว่าพวกนี้จะจะบูจะบูชายันเราเลยเนี่ย ใช่ไหมเจ้าหมาน้อยปะ เราไปบ้านคนอื่นกัน เอาล่ะ และตอนนี้ผมก็ค่อนข้างจะเป็นอิสระแล้ว ที่แบบว่า ถ้าใครปักปากป้ายว่า private ปุ๊บ ผมตีแตกแม่งเลย นี่ฮะ นี่บ้านเจ้าแม็กที่เขาก่อนเข้าไม่ได้ นี่เข้าได้แล้ว มี private แม็กเต็มเลย เปิดได้ไหมอู้เปิดได้ด้วย <laughs> แสดงว่าอันนี้ทุกอย่างก็ระบบ ที่มาแล้วครับ ห้องใหญ่ๆนอนคนเดียวเนี่ยนะ <laughs> อ่า นี่ก็เป็นพื้นที่ที่ผมเคยเข้าไปติดนะฮะ เป็นสวนของเจ้าแม็ก ที่แบบว่า <laughs> เข้าไปแล้วก็ออกไม่ได้เก็บอะไรเนี่ย ซ่อนอะไรไว้โอ้มี ที เอ็น ที ด้วย นะเจ้าแม็กนี่ชั่วร้ายมาก ซ่อน ที เอ็น ที ไว้ นี่เป็นแปลงข้าวนะฮะ โอเค นี่เราไปดูบ้านคนอื่นกันดีกว่า มาเลยเจ้าหมาน้อย เปิดประตูออกมาดิ อืม นี่ครับ อนุสาวรีย์ suwako ยังอยู่นะฮะ ยังอยู่ นี่ผมต้องหลบๆนิดหน่อย เพราะมีไฮไลท์อะไรนิดหน่อย <laughs> นี่ก็เป็นบ้านใครก็ไม่รู้ครับ เหมือนจะเปิดเป็นร้าน อะไรสักอย่าง ขึ้นไปดูดีกว่า แท็ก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 นี่เจ้าหมาน้อยขึ้นมาดิ นี่ฮะเหมือนเหมือนยังจะสร้างไม่เสร็จเลยด้วยซ้ำ นี่ถ้าผมกระโดดลงไปผมจะตายไหม โอ้ไม่ตาย หัวใจลบนิดนึงฮ่าฮ่าละ แล้วตอนนี้ก็เป็นเหมือนทางเดินขึ้นมาเนี่ยอ๋อแล้วอันนี้เดี๋ยวแวะเข้าบ้านน้องเกรซสักนิดหน่อย ซึ่งน้องเกรซทำไมทำบันไดอย่างนี้ เปิดเข้าไปครับ นี่ครับไอ้บ่อนี้ครับที่ผมเคยสงสัยว่าน้องเกรซเขาเอาไว้ทำติ่งอะไรนะฮะ ซึ่งก็ได้คำตอบมาว่ามันคือบ่อทิ้งขยะนั่นแหละฮะซึ่งคราวก่อนที่คลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมมุดลงไปเนี่ยแสดงว่าผม มุดถังขยะบ้านน้องเกรซ <laughs> ทำตัวสกปรกเหลือเกินนะเรากว่าจะรู้ตัวนี่เหม็นไปหลายสัปดาห์แล้ว อ่าละนี่ก็ อันนี้ครับก็อะไรเนี่ย ที่เวลาคุณลองคามมาเหลือเกิน อันนี้จะเป็นสิ่งก่อสร้างถ้าจำไม่ผิดเป็นของเจ้าโจ๊ก ที่ได้สร้างเอาไว้ แล้วประมาณว่าเหมือนเขา จะรำคาญ monster ที่มาเกิดบนหลังคาบ้านเขาเขาก็เลยปัก torch เต็มแบบ สยองขวัญมาก <laughs> บ้านอะไรไม่รู้ torch เต็มเลย แบบทุกที่ทุกทางทุกตารางนิ้วแบบ กูกูกลัวโดน torch ทิ่มตูด โอเคอันนี้ก็เป็นบ้านของ พีทถ้าจำไม่ผิดนะเขาเขามีลูกเล่นอะไรฮาๆด้วยกด แล้วประตูปิด เปิดประตูกด นะแล้วประตูปิดเป็นระบบที่ยอดเยี่ยมมากครับระบบปิดประตูนะฮะ เป็นอะไรเนี่ย โอ้มีทางลับอะไรด้วยแต่เราไม่ขอลงไปดีกว่าครับเดี๋ยวเสียเวลาเดี๋ยวคลิปยาวเดี๋ยวคนไม่อยากจะดูกัน อาล่ะแล้วตอนนี้หลังจาก เส้นทางที่ดูรกๆเขาก็เป็นอย่างนี้ฮะอันนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเซิร์ฟที่ว่าเป็นปัญหาคงหนึ่งในนี้ครับจู่ๆพื้นที่มันเลื่อนแล้วมันก็กลายเป็นน้ำแข็ง โอเคตรงนี้ก็เป็นโทเวนะทางตรงนี้ก็ไปละอาละ และหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมลืมพาทุกคนไปบ้านคนคนหนึ่งคือบ้านหลังนี้นะฮะ วันนี้เราจะไปดูกันเลย นี่ครับเขาทำบ้านได้สวยสยองมากเราต้องพัน เปลวเพลิงถ้าเราก้าวพลาดเมื่อไหร่เราอาจจะโดนไฟมอกคลอกตายได้ เนี่ยมี มีฟักทองด้วยครับฟักทอง มีลูกโอ้ เนี่ย บ้านโบสบ้านโบสเปิดประตูบ้านโบส เข้าไปอืมเหมือนจะต้อนรับทุกคนได้ ก็มีไอเบ็ดโบสซ่อนอะไรไว้โอ้โอ้โบสมีเดมมี diamond ตั้งขนาดนี้เลยเหรอเอ๊ะแต่ทำไมมันแปลกๆนะ <laughs> diamond มันเก็บจริงๆไม่ได้นี่นะ <laughs> แสดงว่าแอบโกงนี่โบสโบสโกงนี่ ใช้สูตรโกงนี่ไม่แฟร์นะเรา นี่คือชั้นสอง นี่เราถือโอกาสดีเลยครับคนบ้านเขา นี่น่าจะเป็นห้องเตาปฏิกรณ์นะเขาจะเผาทุกสิ่งทุกอย่าง ซ่อนอะไรไว้มี ที เอ็น ที อยู่สองอัน วางระเบิดบ้านเล่นอยู่ไหมเนี่ย อาทิตย์จะตกดินละ เรา อาจจะต้องนอนบ้านใครสักคน เดี๋ยวรอให้มืดกว่านี้หน่อย นี่ก็เป็นชั้นบนแน่ๆเลย ทางขึ้นชั้นบน นี่ฮะ อืม อาทิตย์จะตกดิน และดินแดน แห่งนี้ที่มีเทพsuwakoอยู่ตรงนั้น แล้วเราก็ลงบันไดไป ตุ้งดิ้งตุ้งดิ้งตุ้งดิ้ง อ่า ได้ลงบันได นี่ใกล้มืดยังเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเราเช็คดูก่อน ว่าเราสามารถนอนได้หรือยัง ถ้านอนได้แล้วเราจะนอนเลยนะ เตียงอยู่ตรงไหนเนี่ย เตียงอยู่นี่ ปึ๊บ โอเค นอนได้ คัด อ่า ตัดฉากเรียบร้อย เราเขียนให้แม้แต่ช่วงเวลาที่น่าเบื่อเราก็จะลบทิ้งมันหน่อย <laughs> เพราะเราต้องการให้แบบว่าฟุตเทจนี้มันต้อง เอ้ย คลิปนี้มันต้องสั้น เพราะถ้ายาวไปเดี๋ยวก็ไม่มีใครดูอีก นี่ลงไปอีกชั้นหรือเปล่าเนี่ย มันห้องลับนะฮะ ห้องลับที่อะไรเนี่ย มีซ่อนน้ำ โอ้ มีเกราะเพชร มีดาบทอง มีเศษนิดๆเนี่ย แล้วมีรูป นี่ก็เป็นของธรรมดานะ แต่ รถนี่เจ้าหมาน้อย มานี่เร็ว อยากให้ไฟไหม้บ้านมันยังเลย <laughs> จุดซะน่ากลัวเลยวะนี่ เอาละ เข้ามาตรงนี้ โอเค สิ่งก่อสร้างอื่นๆก็คงไม่มีอะไรนะ อันนี้เราไปดูอันนี้ดีกว่า โบสถ์ที่คราวก่อนเคยพาไปดู ที่แบบว่าเหมือนว่าเขายังสร้างไม่เสร็จ แต่ตอนนี้เหมือนว่าน่าจะสร้างเสร็จแล้ว หรือเปล่า ครับ ปุ้ง ปุ้ง นี่ครับ อื้อหือ เข้าไปหาหินจากไหนไม่รู้ฮะ คงเป็นหินของผมขุดเองละมั้ง <laughs> เอาละ นั่นก็เป็นตัวโบสถ์ ซึ่ง อื้อหือ มันอะไรเนี่ย จำได้ว่าตอนแรกมันปิดมิดนี่ <laughs> ทำไมมันเป็นรูอย่างนี้ โอเคฮะ โครงการ ก็ไปเรื่อยๆนะฮะ ทำไปหินหมดไปเงี้ยแหละ <laughs> ทำเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ แล้วตรงนี้เหมือนจะเจาะ เจาะเส้นทางเฉพาะกิจเลยนะเนี่ย เอาละ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณคอกวัว ตรงนั้น ศาลเจ้า ผมรื้อมันนิดหน่อยครับ เพราะตอนแรกว่าจะย้าย แต่ตอนนี้คงได้เล่นเซิร์ฟใหม่กันแล้ว <laughs> ก็คงไม่ต้องไปทำอะไรกันมาก นี่แล้วก็มี ไอ้บ้านหลังนั้นคงไปแล้วเนาะ ดูจากคลิปที่แล้วก็ไม่มีอะไรคืบหน้า ไม่มีอะไรแปลกใหม่ นี่ฮะ และตอนนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูไฮไลท์ ของแมตช์นี้ นี่เราวิ่งวิ่งไปเลยครับ วิ่งตามเส้นทางนี้ไปฮะ แล้วผมก็จะตรงตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ามีแมปคงรู้เรื่องกว่านี้หน่อย เดี๋ยวขอตัดช่วงนี้ไปเลยแล้วกัน มันน่าเบื่อนิดหนึ่ง เอาละครับ หลังจากที่ตอนแรกผมกะว่าจะไปอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งไปฟังฝั่งทางนู้นนะฮะ ประมาณว่าพอเดินไปแล้วมันค้างและหลุดหลายรอบมาก ผมก็เลยต้องอ้อมมาทางนี้ เพื่อจะไปดูไฮไลท์สิ่งสุดท้ายของไอ้ map นี้นะฮะ ซึ่งถ้า map ตัวนี้เนี่ย จะเห็นว่าตอนนี้ผมมีเพิ่มเลยครับ suwako ถูกโจมตีจาก นี่ครับ ชิโนะ <laughs> ไอ้นี่แหละครับ เป็น ผมก็แบบว่าครับเป็นชิโนะกระโดดขึ้นมายิง spear ใส่ suwako อย่างที่ฮะเป็นสิ่งก่อสร้างลอยอยู่กลางน้ำซึ่งผมก็ยังไม่ได้รื้อฐานตรงนั้นออกเลย ก็ทิ้งๆไปนะฮะ ก็ประมาณว่า เซิร์ฟนี้มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับพอผมเดินเข้าไปใกล้ๆเอาเป็นว่า ขอจบการ พาเดินทัวร์เมืองเพียงเท่านี้แล้วกันก็จะเรียกได้ว่าพี่เองก็ไม่เสียใจเท่าไหร่ว่า ถ้าเซิร์ฟมันจะยังไง เพราะ Minecraft เนี่ยมันก็สอนเราเสมอว่าทุกสิ่งล้วนไม่จีรังนะฮะ เพราะว่านี่ฮะตอนนี้จอก็มืดแล้ว เดี๋ยวผมขอฟอยไปเลยแล้วกันลมขามเหลือเกิน <laughs> เล่นหลุดๆอยู่อย่างนี้หลายรอบมาก ก็คือทุกสิ่งมันไม่จีรังนะฮะ ได้มาของที่ได้มาดีแค่ไหน creeper ก็เอาไปหมด เผลอๆโดน Enderman ลอยไปอีก <laughs> เดินอยู่ดีตกบ่อลาวาก็แจ็คพอตดีครับ อืมนี่ครับ Minecraft มันสอนเราว่าทุกสิ่งล้วนไม่จีรังนะฮะ อะไรที่แบบว่า มีเกิดย่อมมีสลาย เป็นความเชื่อของทางศาสนาพุทธจริงๆนะโอ้เกมนี้ถือว่าสุดยอดตรงนี้เลยครับ Minecraft ก็สอนเราตรงนี้แหละฮะ ถ้ายังไงก็ขอขอบคุณที่มารับชมรับฟังการ cast อันกระตุกกระตักในช่วงท้ายของผมในครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ